หลังจากที่พี่ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีหรือเป็นสสเนี่ยทุกปี เสนออะไรเข้าไปเงียบหมดกล้าที่จะเอาปวีณามานี่ต้องกล้าทำ
บทบาทในฐานะที่ท่านได้ คุ้มครองความยุติธรรม
ครับ
ดูแลกลุ่มเปราะบาง
ครับ
ดูแลเด็กและสตรี
ครับ
นะครับแล้วก็คุ้มครองปกป้องพี่น้องประชาชน
ครับ
วันนี้ก็ต้อง ถือว่า เป็นความกรุณาของพี่นะครับที่ได้เล็งเห็น นะครับว่าพรรคกล้าธรรมเองนั้นเนี่ย มีความตั้งใจในการที่จะดูแลปัญหาสังคม
ค่ะ
ท่านปวีณาทำงานตั้งแต่สมัยผมเรียนหนังสือแล้วครับอยู่
ครับ
อ๋อค่ะ
มหาลัยคุยกับเพื่อนๆว่า แต่วันหนึ่งเราเป็นนักการเมืองเนี่ยอยากทำงาน
พม
กระทรวงพม.ที่ห้องประชุมที่กระทรวงเนี่ยจะมีรูปรัฐมนตรีทุกท่าน
ค่ะ
ขึ้นหมดเลยแต่ผมรู้จักแค่ท่านเดียวก็คือท่านปวีณา
<laughs>
ที่วันนี้ถือโอกาสมากราบสวัสดีปีใหม่แล้วก็มาแนะนำตัวด้วยในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีพม.เหมือนที่พี่ปิ๊กเคยทำผลงานไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การทำงานของพี่ปิ๊กได้ทำงานเป็นรูปแบบที่ผมได้ดำเนินตามนโยบายมานะครับช่วงระยะเวลาสั้นๆนี้ก็จะซึมซับ การเป็นนักสังคมสงเคราะห์แล้วก็เอาแบบอย่างทำงานจากพี่ปิ๊กมาครับ
ครับ
ค่ะ
วันนี้พรรคกล้าธรรมเราจึงมาที่นี่เป็นทางการอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เพื่อขอกราบเรียนเชิญพี่ปิ๊กครับจะได้กรุณาเข้าไปทำหน้าที่เป็นประธานคณะที่ปรึกษา
ค่ะ
นะครับด้าน ความยุติธรรมและการคุ้มครองพี่น้องประชาชนให้กับพรรค เพื่อที่จะเป็นเสาหลักนะครับในการดำเนินนโยบายด้านสังคม
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแบบจับต้องได้
ค่ะ
เป็น DNA แบบเดียวกับพรรคกล้าธรรม
คือจริงๆมันเป็นความภาคภูมิใจฮะเพราะการที่เราเห็นว่ารัฐมนตรีทำงานเนี่ยหมายความว่าการดูแลประชาชน
ครับ ครับ
นะคะตรงนั้นเป็นเรื่องที่ดียิ่งก็พอใจแล้วก็เมื่อ นะคะทางพรรคกล้าธรรมเนี่ย ให้ความสำคัญในเรื่องสังคม นะคะตรงนั้นนะคะเป็นเรื่องใหญ่ยิ่งนะคะเพราะว่าสังคมปัจจุบันนี้ ล้มเหลวมาก การเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมา6สมัย เป็นรัฐมนตรีมา3กระทรวงนะเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีก็หลายกระทรวงเนี่ยเพราะฉะนั้นและเราทำหน้าที่เราก็ทำหน้าที่มาทางด้านนิติบัญญัติก็คือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
นะคะบริหารก็คือ รัฐมนตรี และ การเป็น มูลนิธิปวีณาเนี่ยก็คือทางด้านปฏิบัติเพราะ
ครับ
ครับ
ฉะนั้น พี่เนี่ยจะมองแล้วเหมือน มันทะลุอะ
ครับ
มันเป็นแก้วใสที่มองเห็นทุกอย่าง หลังจากที่พี่ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีหรือเป็นสสเนี่ยพอมาทำเป็น มูลนิธิเนี่ย ทุกปี เสนออะไรเข้าไปเงียบหมด
นะครับ
ปัญหาอะไรที่ส่งไปเงียบหมดไม่มีใครฟังเลยพี่ก็ต้องขอขอบคุณที่พรรคกล้าธรรมเปิดเวที
ครับ
นะคะเปิดช่องว่าง ให้ ปัญหาสังคมเนี่ยเข้าสู่ การปฏิบัติจากการปฏิบัติไปสู่ นิติบัญญัติก็คืออาจจะให้สสเนี่ยสามารถยื่นสู่เป็นอะไรอะ
ครับ อืม ครับ การปรับปรุงกฎหมาย
เป็นกับกฎหมายแก้ไขกฎหมายแล้วก็
ครับ ครับ
นำไปสู่นโยบายของรัฐบาล
ครับ ครับ
ถ้าได้เป็นรัฐบาล
ไอ้แก้วใสที่พี่ปิ๊กพูดเนี่ยนะครับถ้าเรามองเห็นปัญหาแบบนี้ชัดเจน และพี่ปิ๊กได้กรุณามาช่วยนะครับแล้วก็ให้คำแนะนำเป็นที่ปรึกษา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ด้านนี้โดยตรงเนี่ย
ค่ะ
ผมเชื่อว่านโยบายของพรรคกล้าธรรมจะคมชัดขึ้น
ใช่ค่ะ
แล้วก็การปฏิบัตินะครับก็คงจะเป็นการปฏิบัติที่ตรงจุดแล้วก็ตัดไอ้คอขวดเหล่านี้ทิ้ง
ค่ะ ถูกต้อง
ก็จะทำให้ปัญหาได้รับการแก้ไขอย่างยั่งยืน
ค่ะ ค่ะทางมูลนิธิเนี่ยเราทำเยอะมากนะคะและเราหวังว่าพรรคกล้าธรรมเนี่ย จะกล้าที่จะทำสิ่งเหล่านี้เพราะกล้าที่จะเอาปวีณามานี่ต้องกล้าทำ
ครับ
อนุญาตนะครับ
ค่ะ เอางี้แล้ว
เดี๋ยวมือถือได้แล้วของด้านหลัง
ครับ
ครับ
ด้วยนะครับ
ด้านหลังนะครับ